จะสุ่มเท่าไหร่ secret ก็ไม่ออกสักที ต้องนี่เลยไก่ gem Anime Vanguards จาก BewPakorn Shop หรือ unit จาก Anime Defenders มีตัวละครให้เลือกซื้อมากมาย ทั้งตัวละคร mythic ตัวละครลับ และยังมี gem จำหน่าย ทั้งใน map Toilet Tower Defense Skibidi Toilet และ Anime Defender รวมถึงรหัสไก่ตันจาก Blox Fruits เทพได้ง่ายๆที่ BewPakorn Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ
Yeah, boy.
เสียงที่คุ้นเคยนะครับ Pet Simulator 99 นะฮะ ก็อัปเดตฮาโลวีนเข้ามาแล้วนะฮะ มีอะไรบ้างครับผม Halloween World นะครับ เป็นอีเวนต์นะครับ Haunted Backroom นะครับ มาอีกแล้ว Backroom Spooky Pet นะฮะ แล้วก็ Limited Huge Pet นะครับ มีไข่ใหม่นะครับ Halloween Quest Halloween Upgrade นะฮะ Giant Pumpkin นะครับ Halloween Boss Chest นะครับ Candy Corn นะฮะ item แล้วก็ Candy Corn Gift นะครับ Candy Corn Merchant นะฮะ โอ้โห อีเวนต์ใหม่นะครับ Bathroom Key มัไม่ใช่ไม่ใช่ Backroom Key Pumpkin Item Pumpkin Gift นะครับ Pumpkin Merchant โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยครับ มี Exclusive มาด้วยนะครับ ก็เนาะเราได้กลับมาเกมนี้สักทีฮะ คือหายหน้าหายตาไปนานเลยครับโห หายหน้าหายตาไปนานจริงๆนะ คือไม่ได้เล่นเลยนะครับ แล้วก็จะมีผมขี้เกียจเซตทีมใหม่ <laughs> ใช้ทีมนี้ไปแหละ โอเค อย่างแรกที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือไข่ฟองใหม่เป็นไข่ Exclusive นะฮะ แล้วก็นี่นะครับ น่าจะเป็น Exclusive Shop นะครับ ก็คือ Spider Pack นะฮะ นี่ประมาณนี้เลย เฮ้ย สมุดอะไรอะ Active Q Overlord Add 1บวก1 Rare สมุดอีหยังวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวอ่านใหม่ก่อน เดี๋ยวผมอ่านใหม่ก่อน ผมไม่ค่อยเข้าใจนะครับ บวก1 rare ไอเนี้ยคืออะไร แต่มันสามารถเพิ่มโชคในการฟักไข่นะฮะ คือเหมือนเพิ่มโชค luck 40%เลยนะสำหรับการหาฮิวนะฮะ แล้วก็ไอ rare huge อันนี้คือยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีประมาณแค่นี้นะครับ ซึ่งตามเคยฮะผมไม่น่าจะซื้อครับผม เพราะว่าเกมนี้ก็ขับมาเล่นเพราะอีเวนต์นะฮะ อ่ะ เข้าไปดูกันว่ามันมีอะไรข้างในบ้างนะฮะ Halloween Event
เฮ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป UgPhone ถูกใจสาย AFK ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่าง ไม่อยู่บ้าน ไม่ว่างเล่น หรือไม่อยากเปิดคอมค้างไว้นานๆ ให้ UgPhone ช่วยคุณ ตกวันละ 10 บาทก็สามารถ AFK ได้ ยิ่งซื้อเยอะ ยิ่งลดเยอะ ยังไม่พอเท่านั้น หากโหลดผ่านลิงก์ด้านล่าง ก็ยังสามารถเอาไปลดได้ครั้งละ 20 บาท สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง UgPhone อย่าลืมโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างนะครับ เก็บตังค์เปิด auto ไว้ฮะ ตรงนี้เป็น Rainbow Golden นะครับ ตรงนี้เป็น Quest นะครับ Pumpkin Egg นะครับ ก็คือเปิดไข่ 10 ฟอง เรามี 15,000 แล้วแป๊บเดียวเอง น่าจะผ่านแล้วฮะ แล้วก็ Collect Candy 50 Candy Corn Candy Corn นะฮะ Candy Corn อ๋อ quest มันมีขึ้นอยู่ข้างๆนี่ <laughs> ขอปรับ damage ใส่ damage สักนิดหนึ่งฮะ คอยสามารถ boost ได้หรือไม่ก็ไม่รู้นะครับ เลขลักเอามาให้หมดเลย อ่ะ ไปด่าน2ครับ world ที่2มา world นี้ลูก อันนี้ เอ้ย pumpkin อะไรอะทำไมเป็นสีนี้อะ ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค คือไอ้ candy corn นี่คืออะไรวะ เราต้องหาเหรอ <laughs> เอองง งงมันไก่ตาแตก Make golden ครับ make golden ถ้าไม่มี best egg ก็แสดงว่าตัวไหนก็ได้สินะ อ่ะ เรียบร้อยครับผ่าน นี่ไง candy corn อ๋อ ต้องสุ่ม drop ครับผม 50 อันเลยเหรอ และตามเคยครับในอีเวนต์ใส่สัตว์ได้แค่ 15 ตัว ทิ้งระเบิดสักหน่อย อ่ะ ใส่ระเบิดไม่ได้อีก ตอนนี้พลังสัตว์เลี้ยงในอีเวนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังเท่าไหร่ โอ้ยแหลกแหลกแหลกนี่ฮะ pumpkin ที่เราเห็นชัดๆเลยคือตัวนี้ 37 trillion ฮะ ตัวนี้นะฮะ 37 trillion ไปด่านที่ 3 ครับ area ที่ 3 ปลดล็อก candy coin นี่เราต้องหา drop แต่อ๋อ drop มาแล้ว 1 อัน เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ โอ้ไปไม่ได้ใครตรงนี้ลองเปิดดูซิ quest ถัดไปนะครับ make rainbow โอเค ให้เราไปทำ rainbow ตัวไหนก็ได้ไม่ใช่ best egg ใช่ไหมโอเค make rainbow อ่ะตัวนี้ละกัน เรียบร้อยฮะ แล้วก็ตี 400 กล่อง อันนี้คืออะไร Halloween upgrade คิวเอา more candy ไปก่อนนะครับ เราต้องใช้ candy ในช่วงแรกเนาะ เราอย่าเพิ่งใช้คิวทำไมอัปเกรดถูกจังวะ อัปเกรด แล้วก็ more candy corn นะฮะ candy อ๋อ อันนี้เพิ่มโอกาส drop นะครับ แต่ใช้รูปกล้าม แต่เพิ่มโอกาส drop อัปเกรดไข่ครับ 1,600,000 โอเค แล้วก็อัปเกรดฮิว อันนี้น่าจะแพงหรือเปล่าตอนท้ายๆ อ่ะ 1,600,000 ครับ แป๊บเดียวเราจะเต็มอยู่แล้วแป๊บเดียวจะเต็มแล้วอ่ะ โอ้ 4.8 ล้านฮะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว เฮ้ย เมื่อกี้เรา drop 10 อันเลยนะ โอ้ เราต้องมาอัปเกรดตรงนี้ครับ ถึงจะ drop ได้เยอะ แล้วระเบิดใช้ไม่ได้จริงๆด้วย อ้าว เปิด area ถัดไปครับ area ที่ 4 270,000นะฮะ แล้วก็มี area ที่ 5 อีก มีอีกกี่ area เนี่ย น่าจะอีก1 area นะครับ แล้วก็อัปเดต next week นะครับ Trick or treat <laughs> Trick or treat โอเค แล้วก็มีหีบสมบัติใหญ่อยู่ข้างหน้าฮะ นี่เราชะโงกมองแล้วเนี่ย ตรงนี้มีไข่นะครับ แล้วก็ อันนี้คืออะไร เอา candy corn ไปรวม อ๋อ แล้วก็ใช้ gem โอ้โห แล้ว gem ผมเอาไปผ่านเล่นหมดแล้วครับ ผมพูดจริงๆนะ gem ผมเอาไปผ่านเล่นหมดแล้วนะฮะ 10 อันต่อ 1 กล่องนะครับ เอาละถึงเวลา AFK กันยาวๆ ตรงนี้มีไข่นะครับ เดี๋ยวเราต้องไป trade plaza ไปขายสัตว์หา gem สักนิดหนึ่งนะครับ ผมเอา gem ไปเล่นหมดแล้วอะ <laughs> เราไม่มี gem ใช้เลย อ่ะ สัก1อันก่อนแล้วกัน โอเค ได้มาแล้วฮะ 1 อัน ตรงนี้อยู่ไหนเอ่ย มีฮิวอยู่ข้างในนะครับ ลองเปิดเลย อยู่ไหนเอ่ย นี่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  เออ เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ <chuckles> ulti เพื่อน เดี๋ยวเรากลับไปอัปเกรดสักนิดหนึ่งนะฮะ อัปเกรดให้เต็ม โอเค max แล้ว1อัน แล้วก็ max ครับทุกอัน max เรียบร้อย มัน max ง่ายจังวะ <chuckles> มัน max ง่ายมากเลย ผมขอจัดทีมใหม่สักนิดหนึ่งนะ ใช้เป็น Shiny ดีกว่าครับ แล้วก็เอาตัวนี้ออก แล้วก็ใส่เป็นไททานิกโห lag มากเลยอยู่หน้าสัตว์เลี้ยงนี่ lag มากๆ โอเค ครบ 15 ตัวฮะ เรียบร้อย 801,000 ไข่ฟองนี้ใช่ไหมที่คุณต้องการ เราลองมาตีอันนี้ก่อน เลือด 400,000 เลือดประมาณ 500,000 นะครับ candy ใช้ได้เท่าไหร่ ได้เยอะอยู่นะ ได้3ล้านนะครับ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ Pumpkin Drop Backroom โอเค เดี๋ยวเราค่อยเข้านะฮะ นี่มีฮิวนะครับ มีฮิว ถึงเวลา AFK อีกแล้วสินะ ไข่ฟองนี้นะครับ ที่เราทำภารกิจเราจะได้ boost เรียบร้อย โอ้โหวอร์ดใหม่ โฮวอร์ดใหม่ ฮาโลวีน 2024 ฮะ ให้ตีเบรก Pumpkin Giant เหรอ โอเค เราเข้าไปดูใน Backroom กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห โมเดลเดิม เดิมเลย Backroom มีฮิวอยู่ข้างในฮะ เช่นกัน Make Pumpkin Gift เราต้องไปตี Pumpkin ใหญ่และใช้ โอ้โห เราได้ Pumpkin มาแล้ว แล้วไงต่อ ไอ้เจอประตูใช้กุญแจ ใช้ไป yes เรามีกุญแจอยู่ โอ้โห ห้อง gem เย่มี gem ใช้แล้ว ผมว่าผมออกข้างนอกดีกว่าว่ะ ผมจะอ้วกมากเลยทุกคน อยู่ในเนี้ย spawn room เลย ไป กลับบ้าน ไปเล่นข้างนอกดีกว่าฮะ ข้างนอกก็มีสิทธิ์ อ้าว แล้วมาสกไกลเลย ข้างนอกก็มีสิทธิ์ได้ฮิวเหมือนกันนะ ผมเล่นข้างนอกดีกว่า ผมไม่เอาข้างในละ เราลองไป craft ดูฮะ 200,000 เรามีอยู่ 500,000 craft มา สัก 20 อัน มา ลองเปิดดู ตึง อย่างเกลือและอย่างแห้ง มาอีกฮะ อีก 4 อัน โอเค <chuckles> โอเค อ่ะ ก็อัปเดตนี้เป็นไงกันบ้างครับ ก็มีอะไรให้เล่นแล้วนะ ผมก็น่าจะ AFK อยู่ที่นี่สักพักหนึ่งนะครับ แล้วค่อยกลับไป RNG นะครับ ในอัปเดตหน้านะครับ RNG มันไม่น่าเลย ไม่น่ามาเล่นรหัสเดียวกันเลยนะครับ แยกเล่นไม่ถูกนะฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับผม เจอกันฮะ
Ooh, yeah. If there's one thing I need from you, can you come?